ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้นอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวสินค้าจากทางค่าย vivo นะครับเพิ่งเปิดตัวมาไม่กี่วันนี้เองเพื่อนๆนะ วันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวเจ้าตัว VIVO Y50 นะครับ ตัวนี้เปิดตัวมาพร้อมๆกับ VIVO Y30 เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว RAM 8 ROM 128 นะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูเรื่องของราคากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ Y50 เนี่ยเขาเปิดตัวอยู่ที่ราคา 7,999 บาทนะเพื่อนๆนะ ก็ในงบ 8,000 ตัวเนี้ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยนะฮะในเรื่องของกล้องนั่นเองเพื่อนๆกล้องนี่คือชัดมากนะครับ ถ่ายย้อนแสงถ่ายสู้แสงไม่ว่าจะเป็นเลนส์ปกติหรือว่าเลนส์วายนี่คือดีมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเพื่อนๆพี่ใหญ่ได้มา 2 สีเลยนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีบลูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆด้านหลังกล่องเนี่ยสเปคแจ้งคร่าวๆว่าจอ 6.53 นะครับ เป็น Ultra O Screen เพื่อนๆตัวนี้ความละเอียดหน้าจอ Full HD Plus เลย แบต 5,000 นะครับ ส่วนกล้องนะครับมีไม้ใช้งานทั้งหมด 4 ตัวเพื่อนๆนะ โอเค เดี๋ยวมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลย ต้องบอกว่าเครื่องจริงนี่คือสวยมากนะเพื่อนๆนะ พี่ใหญ่แอบแกะไปสีหนึ่งเรียบร้อยแล้วแหมอดใจไม่ไหวนะฮะ ปึ๊บนะครับ เราจะเจอกับกล่องเล็กเพื่อนๆนะ มาดูกันกล่องเล็กมีอะไร อ่ะก็จะมีเข็มจิ้มซิมแหละอย่างแรกนะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบรับประกันสินค้านะครับ เคสเป็นแบบใสนะเพื่อนๆต้องบอกว่าหนามาก <laughs> อ่ะอันนี้คือตัวเครื่องนะครับ เครื่องที่พี่แกะนี้จะเป็นสีดำนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกัน มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องเพื่อนๆนะ ยังคงเหมือนเดิมเลยนะฮะ ไม่มีหูฟังมาให้เรา <laughs> มีเฉพาะตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะเพื่อนๆนะ แล้วก็สาย USB นะครับอะแดปเตอร์หัวชาร์จเนี่ยเพื่อนๆคือเสียดายมากนะฮะ มันจ่ายไฟได้แค่5โวลต์ 2A อ่ะเพื่อนๆคือราคาเครื่องเนี่ยเกือบ 8,000 นะขาดแค่บาทเดียว แต่ไม่ให้ชาร์จไวมาให้ โอ้โห นี่คือน่าเสียดายมากๆ ส่วนสาย USB เพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็แน่นอนว่าเป็น Type C มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูสีกันนะครับ สีที่พี่ใหญ่ถือเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ออกดำเท่าไหร่นะเพื่อนนะต้องบอกว่าการดีไซน์นี่คือสวยมากเลยเพื่อนดูดิ ด้านหลังเงาเป็นกระจกเลยนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะที่แบบว่าเล่นแสงเล่นสีนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเครื่องจริงนี่คือสวยมากเลยนะ ตัวที่พี่ใหญ่ถือสีดำนะครับ ส่วนตัวทางซ้ายมือตัวนี้น่าจะเป็นสีบลูนะเพื่อนๆนะ ต้องบอกว่ามันสวยทั้งสองสีเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่จะชอบมาทางสี blue มากกว่านะครับเครื่องจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ออก blue เลยเพื่อนๆมันจะเป็นออกม่วงๆซะมากกว่านะครับต้องบอกว่าตัว vivo Y50 เนี่ยโอ้โหมันสวยมากเครื่องจริงมันสวยจริงๆนะฮะ กล้องหลังนะครับมีมาให้ใช้งานทั้งหมด4ตัวนะเพื่อนนะแล้วก็เป็นการสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับนี่เลยต้องบอกว่าใครชอบความหรูหราใครชอบความไฮโซนะเจ้าตัว vivo Y50 ตัวนี้สามารถตอบโจทย์เพื่อนๆได้ดีเลยนะเพื่อนๆนะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเช็คผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยนะครับ vivo Y50 เนี่ยได้คะแนนไปทั้งสิ้น 192,222 คะแนนนะครับต้องบอกว่าเลขสวยมากเลยนะเป็นคะแนนของ CPU เนี่ย 72,361 คะแนนนะครับคะแนนของการ์ดจอเนี่ย 34,980 คะแนน CPU ตัวนี้จะเป็นตัว Snapdragon 665 นะเพื่อนนะก็เป็น CPU ที่ใช้กับสมาร์ทโฟนระดับกลางๆนั่นเองนะครับนี่คือผลคะแนนของเจ้าตัว vivo Y50 เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าตัว vivo Y50 กันหน่อยนะครับดูซิว่าสเปคเครื่องเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างอย่างแรกนะพี่เอกขอพามาที่เรื่องของจอก่อนละกันเพื่อนๆ vivo Y50 เนี่ยชนิดของจอนะครับเป็นจอ IPS LCD เพื่อนๆส่วนในเรื่องของการดีไซน์หน้าจอนะครับตัวนี้เป็นแบบ Ultra O Display เพื่อนๆก็คล้ายๆกับพวกหน้าจอพันเลยส่วนของหน้าจอนะครับ Y50 ตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.53 นิ้วเพื่อนๆความละเอียดหน้าจอตัวนี้เป็นความละเอียด Full HD Plus นะครับสามารถดูหนังฟังเพลงพวก YouTube ได้เนี่ยอยู่ที่ 1080p นะครับเพื่อนๆอัตราส่วนของจอภาพนะครับจะอยู่ที่ 19:5:9 นะครับในส่วนของ CPU แน่นอนเราว่ามาพร้อมกับ Snapdragon 665 นะครับการ์ดจอจะเป็น Adreno 610 ในส่วนของ RAM นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ RAM 8 เลยนะเพื่อนๆนะส่วน ROM เนี่ยมาพร้อมกับความจุ 128 กิกที่สำคัญเนี่ย ROM เป็นแบบ UFS 2.1 นะเพื่อนนะการอ่านเขียนเนี่ยมันก็จะเร็วกว่าพวก eMMC อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของเวอร์ชัน Android Y50 ตัวนี้มาพร้อมกับ Android 10 แล้วนะเพื่อนๆนะแล้วก็มีการครอบทับด้วย Funtouch OS 10 นะครับในเรื่องของระบบ Security เนี่ยการสแกนลายนิ้วมือตัวนี้อยู่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับแล้วก็สามารถที่จะปลดล็อกด้วยใบหน้าได้นะฮะในส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยตัวนี้นะครับรองรับ Wi-Fi ทั้ง 2.4 GHz ก็ได้แล้วก็เป็น 5.0 GHz ก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของกล้องหน้านะครับความละเอียดเยอะมากเพื่อนๆตัวนี้ให้ความละเอียดมาที่ 16 ล้านพิกเซลนะฮะส่วนกล้องหลังเพื่อนๆให้มาใช้งานทั้งหมด 4 ตัวเลยนะฮะต้องบอกว่าครบทุกระยะครบทุกเลนเลยทีเดียวนะฮะตัวแรกเพื่อนๆจะเป็นกล้องหลักนะครับตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับตัวต่อมาจะเป็นเลนส์ super wide angle นะครับตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับตัวที่ 3 จะเป็นกล้อง macro เพื่อนๆตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับตัวสุดท้ายจะเป็นกล้อง portrait นะครับตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับแต่ว่าตัวเครื่องไม่รองรับชาร์จไวนะเพื่อนนะต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆเลยทีเดียวในส่วนของบลูทูธเนี่ยตัวนี้รองรับเวอร์ชัน 5.0 เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือสเปคของตัว vivo Y50 นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอของตัว VIVO Y50 กันหน่อยนะเพื่อนๆนะ อย่างแรกที่เราเห็นเลยนะครับ ตัวนี้สามารถถ่ายรูปกลางคืนได้นะ มีโหมดกลางคืนมาให้ใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีการถ่ายแบบภาพคนนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้สามารถปรับพวกค่าความเนียนพวกนี้ได้นะ ใบหน้าสวยตัวนี้นะครับ เราสามารถเลือกระดับความเนียนได้ หมวดหมู่ต่อมานะครับ จะเป็นการถ่ายภาพแบบปกตินั่นเองเพื่อนๆนี่เลยเราสามารถที่จะแตะเพื่อเพิ่มแสงแล้วก็เพิ่มความคมชัดได้นะครับ เดี๋ยวพี่ใหญ่ test ให้ดูเลยแล้วกัน ความละเอียดของกล้องนี้ก็ 13 ล้านพิกเซลนะครับเพื่อนๆ ในเรื่องของความคมชัดนะ ตัวนี้พี่ใหญ่ถือว่ามันค่อนข้างโอเคนะ ดูสเปคจากตัวเครื่องแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าตัวเลขจะบอกว่า 13 ล้านพิกเซลก็จริง แต่เวลาถ่ายออกมาจริงๆนี่คือมันชัดมากเพื่อนๆ ถ่ายในที่แสงน้อยได้ค่อนข้างดีนะตัวนี้นะ นี่นะฮะ คือชัดมากตัวนี้ ดูสิ ขยายได้ขนาดนี้เลยเพื่อน ส่วนถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเลนนะครับ เพื่อนๆต้องกดมาที่ไอคอนเลนฝั่งขวานี้เลยนะ ตัวนี้มันก็จะมีมาให้เราเลือกนะครับ มุมมองกว้างพิเศษก็คือเลนส์วายนั่นแหละ แล้วก็จะมีการถ่ายแบบ bokeh นะครับ แล้วก็จะมีการถ่ายแบบ super macro ในส่วนของงานวิดีโอนะครับ เรามาดูกันหน่อย Y50 เนี่ยสามารถอัดวิดีโอที่ความละเอียดเท่าไหร่กันบ้างนะฮะ ความละเอียดของวิดีโอเนี่ยตัวนี้จะเป็น 1080p นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ 720p แล้วก็เป็นความละเอียด 4K นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามันสามารถที่จะปรับ frame rate ได้ไหม เพราะว่ามีมาให้เราเลือกนะฮะ ความละเอียด 1080p ตัวนี้พี่เอกขอเลือกได้ 60 frame rate อยู่นะเพื่อนๆนะ แสดงว่าตัวนี้นะ เดี๋ยวพี่เอกไป test ด้านนอกให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าวิดีโอเนี่ยมันจะมีความนิ่งหรือเปล่า เพราะว่าพี่ใหญ่ไปแอบถ่ายมาจะเป็น 30 frame rate นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะเพื่อนนะ หมวดเพิ่มเติมมีอะไรมาให้เราใช้งาน ก็จะเป็นในส่วนของพาโนรามานะครับ Live Photo ภาพเคลื่อนไหวช้า แล้วก็จะมีเซลฟี่สุดน่ารักแบบ AR เพื่อนๆมีโจวี่อะไรพวกนี้นะบททำแบบมืออาชีพก็มีนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับให้มาที่ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลเพื่อนๆลูกเล่นมีอะไรบ้างก็จะมีในส่วนของ HDR นะครับ สามารถถ่ายย้อนแสง ถ่ายสู้แสง ตัวนี้สามารถเปิดช่วยได้นะครับ ภาพของเราจะได้ไม่มืดเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของฟิลเตอร์ต่างๆ มาให้เราใช้งานนะฮะ มีให้เลือกเยอะเลยเพื่อนๆแล้วก็สามารถปรับได้นะพวกแสงอะไรแบบนี้นะครับ ว่าจะเอาความเข้มมากหรือว่าน้อย ชอบโทนสีโทนแสงประมาณไหนไปเลือกใช้กันได้เลยเพื่อนๆนี่คือฟิลเตอร์ในส่วนของกล้องหน้านะครับ เรามาดูกันที่ในส่วนของงานวิดีโอกันหน่อยเพื่อนๆวิดีโอกล้องหน้านะ โอเควิดีโอกล้องหน้าเนี่ยสามารถปรับค่าความเนียนได้ด้วยนะเฮ้ยต้องบอกว่ามันปรับกันได้ขนาดนี้เหรอปกติจะเจอเฉพาะในส่วนของรูปถ่ายเนาะแต่ว่าวิดีโอเนี่ยสามารถปรับความเนียนได้ด้วย เฮ้ยแบบนี้มันหลอกกันได้นะเนี่ยนะฮะเราก็จะมีโทนสีผิวนะครับปรับรูปหน้าแสดงว่าเราเห็นคลิปวิดีโอเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่ตัวจริงของเขาก็ได้นะ ทุกวันนี้แอปมันน่ากลัวนะเพื่อนนะแล้วก็จะมีในส่วนของอะไรเนี่ยน่ารักนะครับแล้วก็จะมีบอบบางเพิ่มอายุสักเล็กน้อยโอ้โหมันปรับกันได้ขนาดนี้เลยนี่คือในส่วนของงานวิดีโอนะเพื่อนนะโอ้โหปรับกันสักขนาดนี้เลยปรับความขาวได้นะครับ ปรับรูปแบบใบหน้านะฮะตัวนี้ก็ได้เหมือนกันก็จะมีในส่วนปรับคางปรับกรามนะครับดวงตาช่องตาหน้าผากโอ้โหคือมันปรับได้ทุกอย่างแม้กระทั่งจมูกอะไรแบบเนี้ยปากก็ปรับได้เฮ้ยต้องบอกว่ามันน่ากลัวมากนะเนี่ยมาดูกันที่ความละเอียดหน่อยเพื่อนความละเอียดของวิดีโอเนี่ยจะเป็น 1080p สูงสุดนะแล้วก็จะเป็น 720p แล้วก็ 780p นะครับ 720p เนี่ยพี่เอกคิดว่ามันน่าจะเป็นการปรับพวกเอฟเฟกต์ต่างๆได้นะปรับรูปแบบใบหน้าได้ถ้าเป็น 1080p อาจจะปรับได้ไหมเดี๋ยวออกมาดูกันหน่อยเพื่อน 1080p นะครับเฮ้ยมันไม่สามารถปรับได้นะเพื่อนๆนะในส่วนของการถ่ายรูปนะเพื่อนๆนะพี่ใหญ่เอามาให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะครับพอดีไปซื้อกาแฟนะฮะรูปนี้เป็นการถ่ายด้วยกล้องหน้านะเพื่อนๆนะความละเอียดของกล้องเนี่ยจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับต้องบอกว่าสีสันความคมชัดนี่คือเหมือนจริงมากๆเพื่อนๆนะริ้วรอยอาจจะมีบ้างเพื่อนๆเพราะว่าพี่ใหญ่ใช้เป็นการถ่ายแบบปกตินะครับก็จะมีริ้วรอยในส่วนของรอยหลุมสิวอะไรนิดๆหน่อยๆเพื่อนๆสังเกตได้เลยว่าเวลาซูมเนี่ยรายละเอียดของหนวดนี่คือโอ้โหชัดมากเพื่อนๆคือกล้อง VIVO Y50 ตัวเนี้ยกล้องหน้านะครับถือว่าความละเอียดเนี่ยคมชัดมากๆเลยทีเดียวส่วนรูปนี้นะครับเป็นการถ่ายด้วยเลนส์ macro เพื่อนๆเลนส์ macro เนี่ยความละเอียดของกล้องอยู่ที่2ล้านพิกเซลเนาะเป็นการถ่ายระยะใกล้ความชัดเนี่ยจะเริ่มต้นนะครับอยู่ที่4เซนติเมตรนะคือระยะโฟกัสที่ดีที่สุดนะครับถ่ายรูปออกมาจะได้ประมาณนี้เพื่อนๆนะเราจะเห็นได้เลยว่าลายเส้นอะไรพวกนี้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับนี่อันนี้คือการถ่ายด้วยเลนส์ macro นะส่วนรูปนี้นะเป็นการถ่ายด้วยเลนส์ปกติเพื่อนๆนะเรามาเปรียบเทียบกันดูว่าถ้าเราถ่ายด้วยเลนส์ปกติที่ความละเอียด13ล้านพิกเซลเนี่ยเวลาซูมนะฮะมันจะชัดหรือเปล่าถ้าเทียบกับเลนส์ macro นะ ประมาณนี้เพื่อนๆในความรู้สึกส่วนตัวของพี่ใหญ่นะพี่ใหญ่คิดว่าการถ่ายด้วยเลนส์ปกติเนี่ย มันโอเคมากกว่านะ <laughs> พอซูมเข้ามารายละเอียดประมาณนี้คือมันชัดกว่าเลนส์ macro ที่เราจะไปถ่ายความละเอียด2ล้านพิกเซลอีกนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลก็แล้วกัน รูปนี้เป็นการถ่ายด้วยเลนส์ปกตินะเพื่อนๆนะเป็นกึ่งๆย้อนแสงนะครับต้องบอกว่าเรื่องของความคมชัดนี่คือชัดมากเลยนะเพื่อนๆนะส่วนที่อยู่ไกลๆนะครับเดี๋ยวเรามาซูมดูรายละเอียดกันเพื่อนๆนะ ดูเก้าอี้ตัวนี้หน่อยนะครับรายละเอียดความคมชัดเนี่ยถือว่าชัดมากเพื่อนๆนะมุมมองมันก็จะประมาณนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนมาใช้เป็นเลนส์วายล่ะจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะมุมมองกว้างขึ้นไหม นี่นะฮะต้องบอกว่าเลนส์วายตัวนี้ถ่ายรูปย้อนแสงเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะเพื่อนๆนะมุมมองนี่คือกว้างมากๆเลยเพื่อนรายละเอียดเวลาซูมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำเพื่อนๆเพราะว่าความละเอียดของกล้องแค่8ล้านพิกเซลเนาะ เวลาซูมก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ คลิปนี้เพื่อนๆพี่ใหญ่ถ่ายที่ความละเอียด 1080p 30 frame rate นะครับในเรื่องของความคมชัดสีสันความสดใสนี่คือต้องบอกว่าชัดมากๆและดีมากๆข้อเสียของมันคือเวลาที่พี่ใหญ่ pan นะเพื่อนๆนะเฟรมไม่ต่อเนื่องเลยแล้วก็มีในเรื่องของการกระตุกนิดๆหน่อยๆนะครับ 1080p 30 frame rate ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวจะไป test 1080p 60 frame rate ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับ 1080p 30 frame rate เนี่ยข้อเสียมีนิดหน่อยก็คือในเรื่องของเวลา pan เนี่ยแหละเฟรมมันไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับส่วนการแคปหน้าจอนะครับหลายๆคนอาจจะเพิ่งย้ายค่ายมา vivo เนาะวิธีการแคปของ vivo นี่คือง่ายมากๆเพื่อนๆวาง3นิ้วไว้บนหน้าจอนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาแบบนี้เดี๋ยวทำให้ดูเลยละกันนะครับนี่คือการแคปหน้าจอแล้วก็สามารถที่จะแคปหน้าจอแบบยาวๆได้ด้วยนะเพื่อนๆนะ วิธีการทำนี่คือง่ายมากๆเราเลื่อนขึ้นไปได้เลยเพื่อนๆจะเอายาวมากยาวน้อยแล้วแต่ตามใจเราเลย ประมาณนี้เพื่อนๆเสร็จแล้วเรากดบันทึกไปเลยนะครับ นี่คือที่เราแคปไปเมื่อกี้เพื่อนๆนะแล้วเราสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยนะตกแต่งทีหลังได้นะครับว่าจะใส่พวกสติกเกอร์ใส่ตัวหนังสืออะไรแบบนี้แหละก็สามารถทำได้ทันทีเลยส่วนการใช้งาน2หน้าจอนะครับเพื่อนๆนะเราก็แค่ใช้3นิ้วเหมือนเดิมเลยเพื่อนแต่ว่าเป็นการสไลด์ขึ้นไปด้านบนนะฮะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับนี่นะฮะด้านบนจะกลายเป็น YouTube แล้วเพื่อนส่วนด้านล่างเราจะเอาเป็นอะไรดีอะสมมุติว่าเป็นเบราว์เซอร์แล้วกันนะครับด้านบนเราอาจจะดูหนังฟังเพลงไปนะครับด้านล่างเนี่ยเราอาจจะหาข้อมูลอะไรต่างๆก็แล้วแต่เรานะ ส่วนการดูหนังฟังเพลงผ่านแอป YouTube นะครับเพื่อนๆ Y50 ตัวนี้สามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุดเนี่ยจะเป็น 1080p นะครับ ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะแล้วก็เรื่องของความคมชัดเนี่ยถือว่าโอเคเลยแนะนำ trick นิดนึงนะเพื่อนๆนะถ้าหากว่าเพื่อนๆดูแล้วเนี่ยเรื่องของสีสันความสดใสมันอาจจะเป็น drop ๆนะแนะนำว่าให้เราเพิ่มแสงได้นะครับเพื่อนๆนะเรื่องของความคมชัดเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับเห็นไหม แล้วก็สามารถที่จะขยายดูเต็มหน้าจอแบบนี้ได้นะครับเรื่องของสีสันความคมชัดถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเพื่อนนะจอ IPS LCD สำหรับตัว vivo Y50 เนี่ย ก็ดีกว่าพวกจอ TFT อยู่พวกนั้นความละเอียดค่อนข้างต่ำนะครับจอมืดด้วยไอ้พวกนั้น เวลาเอียงก็อาจจะมี drop ๆบ้างนะเพื่อนนะ ประมาณนี้เพื่อนๆโอเคมาลอง test ลำโพงกันหน่อยนะครับของตัว vivo Y50 นะฮะลำโพงอยู่ฝั่งนี้นะ เปิดสุดนะเพื่อน เฮ้ยลำโพงถือว่าโอเคนะเนี่ย เสียงค่อนข้างดังนะฮะเพื่อนๆ เบสดังค่อนข้างดีเลยนะครับ เสียงแซกเสียงแหลมนี่ก็อาจจะธรรมดาอยู่นะ มันอาจจะยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่เป็นอื้อๆนิดนึง เดี๋ยวลดระดับลงมาสักหน่อยนะฮะมันดังมาก โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลอง test เกม ROV กันนะครับกับเจ้าตัว VIVO Y50 นะครับตัวนี้สามารถบันทึกหน้าจอได้นะสำหรับใครที่ต้องการเราไป cast เกมนะครับสตรีมมิ่งอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวพี่ใหญ่พามาดูกันที่ฟังก์ชันการอัดหน้าจอนะฮะเดี๋ยวเราเลื่อนเมนูด้านบนลงมาเลย เลื่อนหากันที่การบันทึกหน้าจอนะเพื่อนนี่ไงเพื่อนๆเราเปิดไปเลยนะครับมาดูกันที่การตั้งค่านะ บันทึกเสียงตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกได้นะว่าจะเอาเสียงระบบหรือว่าจะเอาเป็นเสียงพวกไมโครโฟนแบบนี้นะฮะเดี๋ยวพี่ใหญ่เอาเป็นแบบเสียงระบบแล้วกันนะเพื่อนๆ โอเคคุณภาพของรูปภาพเอาเป็นแบบปานกลางต่ำหรือว่าสูงอันนี้ก็แล้วแต่นะเพื่อนนะ พี่ใหญ่กดเอาเป็นแบบสูงแล้วกันกำลังบันทึกเนี่ยห้ามรบกวนนะเพื่อนๆนะไม่ถูกขัดจังหวะตัวนี้เราสามารถที่จะเปิดไปได้เลยนะครับเริ่มต้นการบันทึกหน้าจอนะฮะ โอเคเรากดบันทึกไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่การปรับแต่งการตั้งค่านะครับดูซิว่าปรับอะไรได้บ้างนะฮะเพื่อน หมวด frame rate สูงตัวนี้มีนะฮะเราสามารถที่จะเปิดได้นะ เงาเมฆไม่มีมาให้เปิดนะเพื่อน ภาพ HD นะครับตัวนี้เราเป็นแบบสูงมากเลยแล้วก็การแสดงผลสูงมากได้ไหมอุปกรณ์ของคุณไม่รองรับนะได้แค่ระดับสูงนะครับ Particle เป็นแบบสูงละกันความไวมุมกล้องก็เอาเป็นแบบสุดไปเลยเพื่อนๆนะระดับสูงนะฮะโอเคการตั้งค่าประมาณนี้เพื่อนเราปรับได้เกือบสุดหมดทุกอย่างเลยนะ เรามาที่5:5นะครับ เริ่มการจับคู่ไปได้เลยเพื่อนๆนะ โอเคเพื่อนๆไปกันเลยนะครับ นี่คือ60 frame rate นะเพื่อนนะความละเอียดหน้าจอ Full HD Plus นะครับ โอ้โห ลื่นมากเพื่อนๆนะเวลาวิ่ง <laughs> 58 นะครับ60 ประมาณนี้เพื่อนๆตอนนี้นะยังไม่เข้าตี ไปกันเพื่อนนะ ก็ตกประมาณ56แล้วเพื่อน
An ally has been defeated.
ต้องบอกว่าในส่วนของการเล่นเกมนะเพื่อนถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับลื่นมากเลย โอเคเพื่อนๆนี่ก็คือรีวิวเจ้าตัว VIVO Y50 นะครับถ้าใครสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับลิงก์ที่พี่แปะเอาไว้เนี่ยเป็นลิงก์ของทางแบรนด์โดยตรงนะหรือถ้าใครจะสั่งซื้อกับพี่ใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะครับรับรองได้เลยว่าถูกกว่า 7,999 บาทเยอะมากๆเพื่อนๆนะใครยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครเพื่อนเขานะสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามสวัสดีครับ